ทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เกียจศาสตร์เอ่อเปลี่ยนความขี้เกียจให้เป็น passion แล้วเรามา
เคลียร์หนอนกัน
ดมยาดมกัน
ดมยาดมนะครับดม
โดย โดย
โอ้เอาแล้วเนี่ยครับ
ยาดม ดม
โดยยาดมหงไทย
ยาดมครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าผมจัดรายการกับผู้สูงอายุ
นะคะ
ฉุยฉุย
เออ
น้องน้องชื่ออะไรครับ
มีน้องมาเสริมนะคะ
น้องชื่ออะไรครับ
น้องมาจากเรื่องการ์ตูนเรื่อง Magic Knight Rayearth ค่ะ
เออ
เป็นการ์ตูนสมัยเด็กของอลิสเอง อันนี้สามารถจะมาสปอนเซอร์ได้นะคะ
อ๋อเป็นจุดวางสปอนเซอร์นะครับ
ใช่ค่ะเป็นจุดวางสปอนเซอร์หรือจะวางบนหัวท่านจ่างก็ได้ค่ะ
ก็จะยินดีครับยินดีถ้าเป็นสปอนเซอร์
ถ้าเป็นสปอนจริงนะเออถ้ามีสปอน
เออถ้าเป็นสปอนจริง
อ่า
จริง
อ่า
อ่ะ อี พี นี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรคะ
อี พี นี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้เพราะเราหมดมุกอะเพราะว่าคนดูไม่คอมเมนต์ครับ
อ่า
ไม่รู้จะเล่าอะไรเลยเนี่ย
เราก็จริงๆแล้วรายการเราอ่ะโดน drive โดยคนดูนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าอยากให้เราเล่าอะไรให้ฟังก็คอมเมนต์กันไว้หรือในเพจใน YouTube
อ่า
ใต้วิดีโอนี้มา
Spotify
อ่าเยอะมาก
อืม
สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ไหนก็ได้หรือว่า
บนโลกนี้ครับที่ติดแฮชแท็กว่า
ขอแฮชแท็กก่อนครับ
แฮชแท็กเออแฮชแท็กยังไม่มาเลย
เออ
แฮชแท็ก เจ็ด แอล ค่ะ หรือ แฮชแท็ก ขี้เกียจศาสตร์นะคะสามารถ
อ่า
ทิ้งไว้ที่ไหนสักที่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตามไปดูค่ะ ทิ้งไว้ที่บางบอนก็ได้ค่ะ เขียนไว้ที่บิลบอร์ดบางบอน
ได้ครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่
เนาะ
ได้เลยครับ
บางโพนะครับ
อ๋อ บางโพก็ได้ค่ะบางโพเราก็รับเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาเงินที่บิลบอร์ด
เออ อ่า บางบอนไปเก็บที่บิลบอร์ดบางบอน
มาให้พวกเราดีกว่า มาให้พวกเราเถอะ
โอเคครับ
อ่าครับครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับ
ส่วนใหญ่พวกเราก็ทำ digital product เนาะใช่ไหม ทีนี้พอมันเป็นดิจิตอลเนี่ย ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ปะถ้าเราสมมุติเราแค่ทำรูปขึ้นมา เอไอ
อืม
ก็ gen ได้
อ่า
อีบุ๊ก อะไรก็ gen ได้
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นอ่ะ ก็คือจินตนาการ อี พีนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ในเรื่องอะไรครับ
หรือหรือว่าไอเดียประหลาดประหลาดที่ดูเหมือนไม่น่าจะทำได้
อ่า แต่ก็ได้ทำแ
แต่ทำเงินได้
เออ
ต่ทำเงินได้
ถ้าใครยอ ถ้าใครยังไม่เคยดูตอน เอส ซี นะคะ กดเข้าไปดูตรงนี้ค่ะ โปรโมทค่ะ
อ่า
คุณจะโปรโมทอะไรไหมคะ
ไม่ครับ ผมรอพูดอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยว
ใน อี พี นะครับ
เดี๋ยวลืมใช่ไหม
ครับ
ค่ะก็
กำลัง
จะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอเดียนะคะ
จำอยู่
เกี่ยว give ไอเดีย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการทำ digital product วิธีที่ทำเงินจริงๆ ทำไง ก็เริ่มจากคุณ
อลิสครับ
กวงถั่วดำ
อ๋อ
คุณคุณอลิศครับหมวดสองครับ
คุณอลิสครับ เพราะว่าคุณอลิสบอกคุณอลิสมีสคริปต์มาครับ
อ่า
อ่าให้คุณอลิสก่อนเลย
ปิดปิด iPad ไปเลยได้ไหมครับ
ไอหมอนี่มันแอบดูสคริปต์
เอาเข้าเรื่องเถอะครับ
โอเค ก็ทุกคนเคย พี่กวงกับจ่างเคยชอบฟัง YouTube ไหมคะ ชอบดู YouTube ไหมคะ อันนี้มา YouTube อีกละ
อ่าก็ชอบครับชอบปกติก็ดู YouTube เป็นหลัก
ดูอยู่ทุก
อ่
อยู่แล้วครับ
วันครับ
า แล้วรู้จักเพลง lo-fi ไหมคะ
โอ้ของโปรดเลยครับสำหรับผม
ไม่รู้จักครับมันคืออะไรครับเพลง lo-fi
เอ่อถ้าถ้าให้อธิบายเนี่ย
อ่าเป็นดนตรีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
รู้จักรู้จัก background music ไหมครับ
อ่า
อ่าเวลาเราก็เปิด background หรือ ambient music ครับ lo-fi ก็คือเป็น subset ของ background หรือ
แอมเบี ยน
อืม
ambient music อ่า
อืม
อ๋อ
เขาบอกว่าการฟังเพลง lo-fi เนี่ย มันจะให้ช่วยทำให้มีสมาธิเนื่องจากเพลง lo-fi มันไม่มี มันมีแต่
อันนั้น
background music อะเนอะมันมีแต่ music
ไม่ไม่มีเนื้อร้อง
ใช่ มันไม่มีเนื้อร้อง มันทำให้เราอะมีเออเขาเรียก
เขาเขาเรียกว่า concentrate
เออ concentrate เย่
พวกแบบ
concentrate มีสมาธิมีโฟกัส
มีสมาธิ
ใช่พวกโปรแกรมเมอร์เขาจะชอบฟังกันเวลาเขา coding อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมว่าต้องหันไปดูกล้อง
นี่ นี่โปรแกรมเมอร์ปลอมไหม
<laughs> ช็อตหน้าหน้าหน้าช็อตฟิล
นี่โปรแกรมเมอร์ปลอมแน่นอนเลย
เดี๋ยวนะไอ้
เรามีโปรแกรมเมอร์ปลอมอยู่
แล้ว
โปรแกรมเมอร์
ในหมู่เรา
เคยเคยรู้จักช่อง Lofi Girl ไหมครับที่ YouTube มันแบนไปอยู่พักหนึ่ง
ไม่ครับ
นี่มันคนยุคไหนวะเนี่ยนี่เกิดคนละยุคกันแล้ว
คุณคุณผมโปรแกรมเมอร์ผมเปิดอัศนีวสันต์นอนเขียนโปรแกรมครับ
ก็คือก็คือเอาเอางี้ เอางี้ เอางี้ background music มันก็คล้ายๆก็ว่ามันก็ไม่มีเสียงร้องแหละ
อ่า อ่ามันมีเสียงร้อง
เอ่อ
เนื่องจากเขาก็คิดว่าบางทีเวลามีเสียงร้องอ่ะ
คอคอ
มันอาจจะทำให้คนคิดได้เนอะอย่างเช่นเพลงมันอาจจะสนุก คนก็จะแบบอาจจะแบบคิดตาม
อืมคิดตามเนื้อร้อง
มันดึงความสนใจ
ดึงความสนใจ
อืม
หรือว่า
อ๋อดึง attention เราไป
ถ้าถ้าเป็นเพลงเศร้าหรือว่าแบบถ้าเรากำลังเศร้าอยู่ มันก็จะดึงอารมณ์เรา
อืม อืม
ให้ดิ่งเข้าไป
อ่าให้เป็นไปตามเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราโลคือจะเสริมนิดนึงจริงๆนอกจาก lo-fi เนี่ยก็จะมีดนตรีประเภทนี้ก็คือเป็นไฮไฟเป็น lo-fi ฮิปฮอป lo-fi อาร์ แอนด์ บี คือมีมีหมวด subset ย่อยลงมาเยอะครับ
อ๋อมี แยกด้วย
อ่า
ครับ
ก็อย่างพี่กวงไม่รู้จัก lo-fi ใช่ไหมคะ
ครับ
Lofi Girl ที่อยู่ใน YouTube
อ่า
พี่กวงรู้ไหมคะว่าที่พี่กวงไม่รู้จักอ่ะเขาทำเงินรายได้วันละเท่าไหร่กับ
Lo-Fi Girl นี่เหรอ
ใช่ คือเปิดเพลงแล้วก็ปล่อยให้มัน run stream ไปเรื่อยๆสตรีมมิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง
สตรีมมิ่งตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ จนแบบขนาด Google แบนแล้ว Google ต้องปลดแบนแล้วขอโทษ Lofi Girl ครับ
โอ้โอ้โห
<laughs>
ก็คือโมเดลการทำเงินแค่นั้นนะคะ เปิดฟังเปิด stream เรื่อยๆใน
เปิด
YouTube
ยี่สิบสี่ชั่วโมง stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงวนไปวนมา
เขาทำเงินได้ถึง สามพัน ดอลลาร์ต่อวันเลยนะคะ Lofi Girl เนี่ย
สามพันดอลต่อวัน
อืม เดือนละสามล้านครับ
วันละแสนเหรอ
แต่หนูแต่เอว่านะ
เออเดือนละสามล้าน
ไม่น่าจะมีไม่มีคนรู้จักแบบพี่กวง
ที่จริงๆผมว่าถ้าพี่กวงเห็นพี่กวงก็รู้จักครับรูปเนี้ย
เพราะว่า
Lofi Girl โดน ad มาแล้ว
นี่นี่ต้องนี่ต้องขนาดเปิดให้ดูเลยนะ
อืมเนี่ยครับสามพันดอลได้ไปแล้วดอลคือเขาก็ stream มีทั้ง Lofi Girl Lo-Fi Boy ครับ
ใช่ค่ะ
ผมผมบอกตรงนะเปิดให้ผมดูผมก็ไม่รู้จัก
โอ้แย่แล้วแหละ ผมว่าลูกพี่กวงน่าจะรู้จักครับถามลูกดูลูก
อ่าอ่าอ่า
เออเดี๋ยววันนี้จะไปถามลูกดู
ลูกชายอ่ะ อ่ารู้จัก lo-fi หรือเปล่า
ได้
อ่า Lo-fi
ก็ lo-fi เนี่ยเขาก็เป็นโนหนึ่ง
อืม
โนหนึ่งวงการ อ่าวงการวงการนี้แหละ
Lo-Fi Girl เนี่ยเป็น number หนึ่ง
ขนาดแบบมีชื่อเป็นของตัวเองเนาะจังหวะเป็นของตัวเอง
อ่า ขนาด Google ต้องขอโทษครับ
โอ้โห
ที่แบรนด์ผิด
ก็เนื่องจาก Lofi Girl เนี่ยก็ดังมาก เขาก็เลยอย่างเช่นท่านเมื่อกี้จ่างเขาพูดว่าเสียงปราสาทในฮอกวอตส์ใช่ไหม
ในฮอกวอตส์อืม
อืม
ก็เป็นเสียงเหมือน
เหมือนแบบเรานั่งอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะให้เรารู้สึก
อ่า
อืม
ว่าเราเหมือนอยู่ในห้องสมุดฮอกวอตส์ใช่ใช่
อยู่ตรงนั้น อืม
ทีนี้เอกก็ไปเจอตอนที่ research หัวข้อเนี้ย เอกก็ไปเจอมาก็คือ ก็มีคลิปช่องช่องหนึ่งค่ะ เป็นช่องชื่อช่อง Classical Mastermind ดนตรีบีโธเฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่รู้ๆว่าดีต่อสมองอยู่แล้ว
อืม
อืม
จะดีแค่ไหนถ้าเราทำงานแล้วก็ฟังที่ดนตรีที่ดีต่อสมอง
อืม
อืม
เป็นบีโธเฟนกำลังทำงานแล้วก็สมองเนี้ยหมุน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 
อันนี้ก็เป็นรูป เอ ไอ นะครับนะเป็นรูป เอ ไอ
อืม
ใช่ ก็คือการก็คือเนี่ยเขาเอาอันเนี้ยเป็นรูปปก แล้วเวลาเนี่ยสมองก็หมุนหมุนหมุนไปด้วย
หมุนวนแล้วก็เป็นเพลง
อ่า
ใช่ค่ะ ด้วยความด้วยความเชื่อที่ว่าด้วยความที่ว่าดนตรีโมซาร์ทมันได้รับการวิเคราะห์มาแล้วว่าดีต่อสมอง เขาก็เลยเอาดนตรีโมซาร์ทมาทำเป็น lo-fi
อื
ให้คนเชื่อว่าถ้าเกิดอ่านแล้ว
ม
ถ้าเกิดกำลังอ่านหนังสือแล้วสมองช่วย
มาฟังนะ เขาเรียกว่าได้
อ่ามันจะดี
ให้สมองดีขึ้น
ได้
ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
productivity เยอะขึ้นอ่าฟังไปด้วย
อ่า
productivity ใช
อื่ม
อารมณ์ทำอะไรอยู่ก็ตามมันจะ effective สูงสูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ
อ่า
ที่เอไปดูมาอีกอันนึงค่ะ ก็คือ classical music when you are on a deadline
คือมันก็จะบิว
<laughs> บิวตัวเอง
บิวเราพอเราเปิดปุ๊บเราต้องทำงานทำให้เสร็จ
ให้เราค่ะ ให้เราอ่ะ
เออ
เสร็จให้ทัน deadline
สี่ล้าน
ผม
sub หกล้านวิวนะครับ
ผมชอบมากเลยอันนี้คอนเซ็ปต์
สมมุติ สม สมมุติพี่กวางแบบต้องปล่อยแซดวันวันจันทร์นี่ละ วันศุกร์กูยังนั่งหัวฟูอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะต้องเปิดช่องนี้มาดู
ใช่ค่ะ
ใช่เปิดดนตรีแนวนี้มาฟังครับ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
มันจะแบบทำให้เราฮึกเหิมครับอืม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 เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ค่ะ หรือถ้าคิดว่าดนตรีเกี่ยวกับโมซาร์ทหรือว่าเมื่อกี้นี้ classical ดนตรีคู่แข่งเยอะ เพราะปกติเราต้อง research ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็มีการแบบ พี โอ วี ค่ะ point of view
อืม
you're playing chess with death and he is about to give a checkmate
ก็คือ
เป็นการเล่น point of view ว่าเรากำลังเล่นหมากรุกกับความตาย
อ่า
อืม
อืม
และความตายกำลังจะชนะคุณ
กำลังลุกคานเราอยู่อ่
เออเช็คเม เป็นดนตรี
กำลัง
า
ที่แบบ
จะลุกขาด
เนี่ยครับวิวตั้งแสนหกเยอะกว่าช่องเราอีกสามวีค
สามวินะคะ
เยอะกว่า
แล้วต้นตีนี้แล้วต้นตีนี้เอามาจากไหนคะคุณจาง
เข้า เอ ไอ Gen
ปกนะคะ
ผมก็ เอ ไอ Gen ครับ
อ่า
ที่
คือ เอ ไอ Gen หมดเลย
ก็จำจำที่ผมเคยเคยผมน่าจะเคยคนที่เคยไปแคมป์ เอ ไอ เนาะผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่ามันมีคนทำอยู่
ครับ
ตัวอย่างหรือให้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็เป็น พี โอ วี เหมือนกันค่ะ คุณอาศัยอยู่ใน เมืองและกษัตริย์ของคุณโดนฆ่า
อืมบริษัทจะโดนลอบสังหาร
อืม
คุณอาศัยอยู่ในเมืองที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
วิกฤตปะ
มันเอ่อ political อ่ะ
เอ้ยพี่พี่
อ่าปัญหา
มันมี
คุณประสบกับ
เรื่อง
การเมืองซับซ้อน
โศกนาฏกรรมทาง
การเมือง
อ่า
การเมืองและ
อ่า
อ่า
จักรพรรดิของคุณถูกสังหาร
การเมืองซับซ้อน
ช่วงเวลาที่ยากลำบากกำลังมาถึง
เขาก็จะเป็นดนตรีแนวนั้นนะครับดนตรีแนวนั้นนะครับ
ความเศร้ากำลังจะมาถึง
อืม แต่แบบบิวบิวอารมณ์เรา
พอเราฟังปุ๊บแค่เราแค่อ่านแค่ประโยคไอ้ประโยคเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราเราก็ฟังดนตรีไปด้วยอะค่ะมันก็ทำให้เราอยู่อินกับสถานการณ์มากขึ้น
อืม
ครับก็ใช้ เอ ไอ Gen ครับก็ใส่ประโยคนี้ไปอะครับ
อืมใช่ ก็
แปลกแปลกดีจริง
เฮ้ยผมผมว่าผมเออเออถ้าพี่กลัวไม่เคยฟังพี่กลัวจะว่าอาจจะว่าแปลกแต่ว่าผมฟังดนตรีแนวนี้มาหลายปีแล้วนะ
ๆอืม
อืม
อืม
ถ้าเป็น lo-fi ก็ค่อนข้าง productive นะ
อืม
อืมแต่ถ้าเป็นดนตรี
อืม
classical เนี่ยจะได้เรื่องสมาธิมากกว่า
อืม
อืม
อืมมันค่อนค่อนข้างดีค่อนข้างได้ผลเออ
ผมฟังแล้วก็อยากพาทั้งคู่ไปนั่งอยู่ในบางไพรในป่าฟังเสียงนกของผมเลยครับ
ประมาณ บางไผ่
อืม
ดงบังเหรอคะบงบังชิงกิ
ลอง search ดูหรือยังครับว่ามันมีหรือเปล่า
นะ บางไพร
อ่า
เออทำไมต้องเข้าป่าครับ
เข้าป่าไปอยู่ตรง
สอง
เอาปะ
ไปฟังเสียงนกอ่ะไปรอนกรอถ่ายรูปนก
บัง
ไม่ต้องภาษาอังกฤษดีกว่า
บังไผ่พม่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่อมปืนเสร็จไปเด็ดของใหญ่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แทบเอาชีวิตไม่รอด
อ๋อ เออแต่เพิ่งเคยได้ยินนะ
อ่
โอ้ยมีเยอะเลยครับ
คือ
า
คือเพิ่งเคยได้ยินจริงๆอันเนี้ย lo-fi เนี่ยเออแบบเนี้ย
เอาเหรอครับ โอ้ดังมากเลยนะครับเป็นวัยวัยรุ่นสมัยนี้เขาชอบฟังกันครับเวลาเขาทำงานที่เขาใส่หู
ครับผม อ่าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราอ๋อไม่ไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดหรืออะไรนะ
จบจบราคาจบราคาของเอ๋มีแค่เนี้ยแหละเอาพี่กวงคะ
เออ
โอ้ยผมผมเลยผมเลยนึกได้เคสหนึ่งเลยเนี่ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เออผมเลยนึกได้เคสหนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้เลยคือผมจะมีคำถามแล้วผมเจอแบบเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวผมขอถามก่อนนะว่าเอ่อ productivity ที่เกิดขึ้นที่บอกมัน boost เพิ่มมากขึ้นอะ
อืม
มันวัดผลได้ไหม
อืมวัดผลได้ไหมถ้าสำหรับผล
อย่างเคสของ lo-fi เนี่ยเคยมีบททดสอบอะไรอย่างนี้ไหมแค่อ่าในฝั่ง lo-fi ก่อนที่บอกว่าเนี่ยเราจะ concentrate งานได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเคยมีงานวิจัยอะไรอย่างนี้ไหม
เอ๋เป็นคนลบ
ไม่ยากครับเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งแต่ว่ามันมีงานวิจัยนะครับ
อ๋อ มีงานวิจัยอ๋อ มีค่ะมีเนี่ย
มีงานวิจัยนะ lo-fi
มีเอเตรียมมา แต่เอ๋อะส่วนใหญ่จะชอบฟังเพลงแบ็คพิงค์
อัศนีวสันต์
เออหาให้ปิดก่อน
มีงานวิจัยใช
มีงานวิจัยรับรอง
ใช่ lo-fi มีงานวิจัยรับรองครับ
่ พี่กวงจะมีอะไรมาเปย์
ถ้างั้นผมว่าก็ถ้ามันมีงานวิจัยรับรองก็ก็ถือว่า make sense ดีอันนี้คือมันวัดผลได้มี
อ่า
อืม
ผลจริง
อ่า
ทีนี้ที่ผมว่าผมนึกได้หนึ่งเคสอ่ะเอ่อเมื่อน่าจะเกือบยี่สิบปีละ สมัยสมัยเริ่มทำพวกดิจิตอลใหม่ๆพวกนี้ครับ
อืม
อ่า
ผมอะเคยไปเจอแอปตัวหนึ่งนะเป็นเป็น Windows เป็น Windows Application อ่ะเป็นโปรแกรมบน Windows อ่ะอยู่ในช่วงที่กฎแห่งแรงดึงดูดมันดังครับเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ เออ
กฎแห่งแรงดึงดูดครับ
ครับ
Law of Attraction นะถ้าตอนนั้นเนี่ยมันก็มีคนหนึ่งเนี่ยขายโปรแกรมตัวเนี้ยขายโคตรดีเลย มันบอกมันใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดสิ่งที่แบบเราต้องการ
อืม
อืม
มันเป็นยังไงรู้ไหมครับ มันเป็นแอปหนึ่งที่เวลา run ใช่ไหมอ่ะเวลา run ขึ้นมาปุ๊บมันจะให้
มันเป็นแอปมือถือเหรอคะโทษนะคะ
ยี่ยี่สิบปีที่แล้วครับ
เป็นแอปในในเครื่อง มือถือ
มือถือก็มี
ไม่แต่ว่ายี่สิบปีที่แล้ว
มือถือยังยังยังไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยังไม่มีสมาร์ทโฟน
นิยมอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ถ้าเป็นยุคมือถือแล้วนะก็คงจะเป็นไอ้พวก Sony Ericsson Siemens อะไรพวกเนี้ย
ใช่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 โนเกียเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์อะไรสักอย่างอะไร
เออมันจะอารมณ์พวกนั้น
สามสามหนึ่งศูนย์อ่า
อืมอืม
เออนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ run อยู่บนเครื่องเรานี่แหละ
อืม
โน้ตบุ๊กเดสก์ท็อปอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออแล้วแล้วไอ้กฎแห่งแรงดึงดูดตอนนั้นครับมันมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งครับคือถ้าอยากได้อะไรใช่ไหมเราเหมือนว่าเราต้อง visualize มันออกมา พูดง่ายๆอย่างเช่นเอ่ออยากได้บ้านหลังใหญ่อยากได้รถซูเปอร์
ชั่วร้าย
อ่าอ่า
คาร์
อ่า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 
อ่าอ่าอ่า
อ่ะมันต้องมีแบบรูปใช่ไหมทำ
อ่า
อ่า
เป็น wallpaper
อ่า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 
อ่า
เออแต่ทีเนี้ยมันจะมีบางคนที่แบบมันก็เขินก็อาย
อ่า
wallpaper เขาก็จะไม่กล้าทำรูปนะมันดูแบบเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแอปนี้ครับแอปนี้ครับมันจะให้เราดาวอ่ามันไม่ใช่ให้ดาวน์โหลดมันให้อัปโหลดรูปที่เราต้องการอยากมีครับ
อืม
จะบ้านหลังใหญ่อ่าจะรถซูเปอร์คาร์หรือจะอะไรก็แล้วแต่เราอยากมีอัปโหลดรูปเข้าไป
อ่า
นะครับเสร็จแล้วแอปตัวนี้จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะคอยกระพริบ
อ๋อคอยกระพริบรูปอืม
กระพริบภาพ กระพริบภาพพวกนี้เข้าไปใน subconscious mind ของเรา
เออ
อยู่ตลอดเวลาเป็นช่วงๆขายโคตรดีเลย
อืมอ่าอ่าอ่า
ผมอยากรู้แค่ว่ามันกระพริบจริงไหมครับ
ผมก็ไม่รู้
Subconscious mind
เออแต่ว่าอันนี้มัน
แต่ขายดีมาก
อันนี้คือมันเคยมีงานวิจัยนะครับถ้ามันกระพริบจริงอะนะเวลาเขาถ่ายทำหนังสมัยก่อนมันจะสามสิบ frame rate เนาะ
อืม
มันเคยมีงานวิจัยว่าบางทีไอ้เขาแทรกรูปอะไรบางอย่างไปในเฟรมเฟรมหนึ่งอะแค่เฟรมเดียวคือมันก็จะแค่กระพริบนั่นแหละปรากฏว่าคนที่ดูอ่ะมันจำ
อืม
อื
อืมแต่ซึ่งไอไอโปรแกรมเนี้ยไม่รู้ว่ามันกระพริบจริงไหมครับ
ม
ผมว่าคือมันความเป็นไปได้ทางเทคนิคอะมันเป็นไปได้แล้วก็ไม่ได้ยากผมว่ามันก็คงมันก็คงจริงเพราะมันก็มันก็เคยมันก็เคยมีคนถามมันกระพริบจริงหรือเปล่าแต่ก็ทาง
เออ
developer บอกว่ากระพริบกระพริบจริงจิตใต้สำนึกคุณจะเหมือนกับว่าจะเห็นจะสัมผัสได้
อืมอืมอืม
อืม
แต่ตาคุณอะไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นเออใช่ใช่มันจะไม่เห็น
อื ม
แต่เนี้ย
ขายดี
คือตอนนั้นขายดีมากแล้วมันก็แบบ upsell ขายแบบแพ็กเกจของไอไอของที่เรา
อัพโหลด
อาจจะอยากได้แต่ว่ายังไม่มีภาพเอง
อ๋อ
อืมอืม
อ๋
แพ็กเกจของบ้าน
อืม
อขายภาพ
ใหญ่ ซูเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยขายเป็นแพ็คนั้นด้วย
อืม เออเออ
ขายโคตรดี
แปลกจริงครับนี่แปลก
งงงงมากเลยว่าแบบไอเดียดีมากอ่ะ
อืมอืมอันนี้แปลก
จริง
เออ
จริงๆถ้าเกิดใช้โมเดลอันนั้น
ทำหมดแอปมือถือ
หน้าจอหน้าจอเอ๋ก็เป็น ไอ ยู แล้วเสาร์นี้เอ๋จะกดบัตร ไอ ยู ได้ไหมอะคะ
ต้องลองครับ
ต้องลองดูครับคือ
ต้องลอง
เนี่ยไม่ต้องกระพริบเลยเนี่ยเป็นตลอดเวลา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเป็น live wallpaper ให้เออแล้วกระพริบเออเออไอเดียดีมันทำเป็นขายเป็น
always
live wallpaper ในมือถือได้เลยนะเนี่ย
กระพริบกระพริบฮะ
เออกระพริบ
อืม
เขาก็นึกว่ามือถือเสีย
ไม่แต่ว่า
จอเสีย
เดือด
แต่แต่
ป่ะคุณ
ร้อน Apple ต้องมาเคลมอีก
ว่ามันไม่ได้ มันตามตามมนุษย์มันตามไม่ทันนี่ครับถ้ากระพริบแค่เฟรมเดียวอะเราแยกไม่ออกว่ามันกระพริบหรือไม่กระพริบ
ใช่ ใช่
อืมแค่เฟรมเดียวอะ
อืม
แต่อย่างแต่อย่าง iPhone ก็ไม่น่าอนุญาตให้เรากระพริบได้นะเนาะ
น่าจะอย่างนั้นเลย
เออ
น่าจะโดนเลยเออ
อ่าแล้วท่านจ่าเป็นไงบ้างมีอะไรมาแชร์
โอ้เจอสองเคสนี่ไปผมก็เลยไม่รู้จะเล่าอะไรเลยทีเนี้ย เอาเป็นว่าเป็นเป็นเคสในในโลกจริงดีกว่าอาจจะอาจจะไม่แปลกสำหรับคนที่เคยฟัง
เอ้าพี่เอาโลกจริง
หมายถึงว่า
เออผมก็โลกจริงเนี่ย
หมายถึงว่ามันเป็นเคสที่มันไม่แปลกเข้ากับสองคนนี้อันนี้อันนี้เป็นเคสสมัยก่อนนะก็สมัยที่ยังไม่มีโซเชียลหรือแบบ
Editor
ยังไม่มีโซเชียลแล้วกัน
อือฮึ
ก็จะมีแต่เว็บไซต์เวลาคนค้นหาข้อมูลก็จะเข้าที่ Google แล้วก็ search เลยทีนี้เนี่ยคนเราก็รู้แหละว่าเวลาเราทำเว็บไซต์เนี่ยเราก็สามารถ monetize ด้วยการแบบติดโฆษณาขายของ
อืม
หรือหรือแบบให้เช่า banner หรืออะไรอย่างเงี้ยเออทีเนี้ย <coughs> มันมีวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่ผมว่าหาเงินง่ายมากเลยแล้วก็ ในไทยเนี่ยก็มีคนทำกับสินค้าแค่บางอย่างการบริการเนี่ยยังไม่เห็นเลย
อืม
ก็คือมีอันนี้อันนี้คือผมไม่ได้ทำนะแต่ว่าได้ไปเห็นของจริงมาแล้วเขาก็เล่าไปเจอคนที่เขาทำมาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังก็คือเขาอะทำเว็บเกี่ยวกับทนาย
อืม
ทำเว็บเกี่ยวกับทนาย
อืม
ก็ในเว็บเขาอะไม่ได้ monetize อะไรเลย
อืม
อืม
ไม่ได้มีวิธี monetize ไม่ได้มีแบบติดโฆษณาหรือขายของหรืออะไรทั้งนั้นเลยมีแต่บทความล้วนแต่ว่าแล้วเว็บเขาอ่ะคือคนทำ เอส อี โอ ก็จะรู้นะว่าถ้าเราอยากได้คนเข้าเยอะเราก็ต้องติด keyword ที่มันใหญ่ๆ
ต้อง
อืม
อ่าต้องติด
ต้อง ต้องใส่ข้อความต้องใส่ content เข้าไปในเว็บไซต์
อ่าใส่ content เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ทำยังไงก็ได้
อ่าเราก็ต้องมี keyword ข้างใน
เออให้มันติดอันดับใน
อืม
keyword ที่มันใหญ่ๆ
อืม
อืม
คนนี้เขาทำตรงข้ามหมดเลยครับ คำว่าทำตรงข้ามก็คือคือเขาอะไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้กะว่าจะให้ติด keyword ใหญ่ๆแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเขียนบทความเกี่ยวกับทนาย
อืม
อืม
แล้วก็เขียนบทความเกี่ยวกับทนายทุกจังหวัดคือถ้าสมัยนี้ถ้าสมัยเขาก็คงมีชื่อเรียกแล้วว่ามันเป็น local เอส อี โอ เนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเขาทำบทความเกี่ยวกับทนายทุกจังหวัดแต่ทีเนี้ยจะ monetize ยังไงครับเราทำ local ที่เกี่ยวกับสำนักทนายเนี่ย
ถ้าจะ monetize
ก็ยิงมาที่
ก็อาจจะ ต้องไปติดต่อ
โดยที่ อ่า
ทนายกรุงเทพนั่นแหละใช่ไหม
อ่าแต่ละจังหวัด
อ่า
อ่า
ถูกครับก็คือเขาคือสมัยก่อนอ่ะคือมันเป็นเรื่องแปลกนะก็คือเขาอ่ะไปติดต่อสำนักทนายทุกจังหวัดเลยนะ
อืม
อืม
อืมแล้วก็ในในในหน้าเว็บที่เขาติดอันดับหนึ่งในสำนักทนายนั้นอ่ะเขาอ่ะก็ไม่ได้มีลิงก์ออกหรืออะไรเขาก็แค่แนะนำว่าถ้าเกิดเคสอย่างเงี้ยให้ไปติดต่อสำนักทนายนี้ที่จังหวัดนี้
อืม
แล้วก็คืออยากจะบอกว่าสำนักทนายจ่ายหนักมากตอนนั้นน่ะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรายได้เป็นล้านเลยนะครับแค่ปล่อยปล่อยพื้นที่คือแค่เขียนเชียร์สำนักทนายในจังหวัดนั้นน่ะซึ่งตัวเจ้าของเว็บอะไม่ได้มีไม่ได้มีสำนักทนายครับ
อืม อืม
อืม
อืมอืมแต่คือเขาก็แค่เขียนบอกเฉยๆว่าคุณอยากหาทนายที่จังหวัดนี้ติดต่อไปที่สำนักนี้อยากหาทนายที่จังหวัดนี้ติดต่อไปที่สำนักนี้โดยที่เขาไปดีลกับสำนักทนายนั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันมีที่ฮากว่านั้นครับ
อืม
ที่ฮากว่านั้นก็คือโอเคโมเดลนี้มันทำเงินทำเงินดีแล้วทีนี้มันมีสำนักทนายสนครับเวลาเราเข้ามาใน Google เนี่ยเวลาเรา search เนี่ย ข้างบนสุดอ่ะมันก็จะเป็นโฆษณาก่อนเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยอาจจะมีโฆษณาหนึ่งอันสองอันสามอันก็ว่าไปก็แล้วแต่
ใช่
อืม
keyword แล้วก็ค่อยตามด้วยเว็บเราทีเนี้ยคือพอสำนักทนายเขาเห็นนะไปจ้างคนทำ เอส อี โอ ให้หน้านั้นครับเพื่อจะได้แซงขึ้นไปอยู่โฆษณาขึ้นไปอยู่ข้างบน
อืม
อืม
ปรากฏว่าเขาไอคนเจ้าของเว็บอะก็งงว่าทำไมเว็บเราอันดับมันแปลกๆมันตกหรือมันอะไรเราไปทำอะไรผิดวิธีหรือเปล่า
อืม
ก็เลยแบบคุยกับสำนักทนายต่างๆมันก็เลยมีสำนักทนายหนึ่งบอกว่าก็อันดับของไออะอยู่ที่สาม
อืม
อืม
เออไออะอยากอยู่ที่หนึ่งไงไอก็เลยไปจ้างคนทำ เอส อี โอ ให้หน้านี้
อ่า
อืม
แต่คือด้วยความที่เขาไม่เข้าใจอ่ะก็คือไอ้สองอันแรกเป็นโฆษณาเราไม่สามารถแซงโฆษณาได้
อืม ทำไงก็ไม่แซงได้
ครับสรุปก็คือโปรเจกต์นี้ทำได้อยู่สามปีก็เลยล่มไป เพราะสำนักทนายมือบอนครับผม
สุดยอดจริง ความไม่รู้
ความไม่รู้ค
อ่า
วามไม่รู้
อืมเพราะความไม่รู้ตัว
อืม
โดน Google ตบไปเลย
เดียว
อืมนั่นแหละครับ
เป็นท้อ
ผมว่าก็สมัยนี้อาจจะไม่แปลกก็แหละแต่สมัยก่อนผมว่ามันแปลกสมัยแบบสิบกว่าปีที่แล้วที่ไม่มีโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ขอเสริมนิดนึงค่ะเอเคยทำค่ะ
อ๋อมันมีคนเคยทำว่ะ
อ่า เอเคยขาย ของกิน
อ่า
ชนิดหนึ่งขอไม่ได้ขอไม่เปิดเผย
อ่า
อ๋อครับอ่า
ทำทุกจังหวัดทุกเขตทุกแขวงทุกตำบล
อืมอืม
อ่า
แต่ร้านอยู่กรุงเทพเขาติดต่อมาก็ส่งไม่ได้
อืมผมไม่ได้อยู่จังหวัดนั้น
แต่แต่มันก็จะเกิดการดีลกันค่ะว่ามันก็ทำ localize มันก็ง่ายกว่าอย่าง
อืม จะยังไงดี อืม
ใช่
เช่นเอ๊ะคนอยากกินคนอยากกินกล้วยน้ำว้า
ใช่ใช่
บางทุ่งครุเงี้ยเออ
อ่า
ใช่ใช่
บางบอนอ่า
บางบอนอ่าแล้วพอมาจริงก็อ่ะอยู่บางอยู่บางซื่ออยู่บางโพ
เออ จริง จริงๆแบบนี้จริงๆแบบนี้ปัจจุบันก็ยังมีคนทำอยู่นะครับกับ
ส่งจากนครปฐมนะอะไร
ใช่ค่ะ
โอ้
สินค้าบางชนิด
ก็
เห็นเยอะนะเห็นเยอะนะ
เออ ก
จริงๆถ้ามันไม่ใช่ของกินนะมันก็ง่ายแหละ
็ ใช่
อืม
เออ
มีคนทำแล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดีดีกว่าไปคือเราก็รู้อยู่ว่าสมัยนี้
ใช่
เอ ดี โอ มันทำยากแต่ทำอย่างเงี้ยผลลัพธ์ค่อนข้างดีแล้วก็ตรง
อืม
target แล้วก็ทำไม่ยากครับ
อืมง่ายกว่าง่ายกว่าการที่จะไป
ทำง่ายมากเลยขอแค่คุณรู้ว่าจะ monetize ยังไง ก็ก็อาจจะไม่แปลกแต่ผมว่าก็เป็นไอเดียที่ที่ที่คนไม่เคยได้ยินน่ะน่าจะเอาไปลองทำได้นะ
ก็
อืม
เออเออครับผม
อืม
ผมว่าน่าจะแปลกสำหรับผู้ฟังหลายๆคนนะเนี่ย
เออ
อืม
ถ้าใครไม่เคยดูเรื่องเอส
ไม่รู้เรื่องเว็บไซต์อ่าไม่รู้เรื่องเว็บไซต์มาก่อน
อี โอ อะไรพวกเนี้ย เออ
ค่ะก็มันมีวิธีอย่างนี้นะคะ
นี่ก็เราก็จบไปสามเรื่องแล้วนะวันนี้เราคุยกันเรื่องรายได้เสริมแบบแปลก
อืม
อืม
ๆอืมซึ่งผมว่าทั้งสามอันน่ะก็ดีหมดนะอย่างแบบไอไอไอวอลเปเปอร์กับพริบเนี่ยเออเออมันขายได้ผมว่าถ้าใครทำแอปบน Android เนี่ยทำแอปแรงดึงดูดเนี่ย
อืม
เออทำกระพริบวิเดียวเป็นเฟรมเดียวทำ live wallpaper แบบกระพริบวิเดียว
อืม
พี่
ไม่เลว
พี่ตูนเขาถึงบอกไงคะว่าความเชื่อ
ว่า
เอาละครับเอาละครับ
เอาละครับต่อครับต่อต่อด้วยครับต่อด้วย
เราจะเริ่ม นอกกรอบครับมาครับต่อครับเอาให้จบครับ
ต่อด้วยครับ ต่อครับอย่าอย่าให้มันค้างคาครับ
ขอให้ทุกคนมีความเชื่อในการทำออนไลน์นะคะ
เอ
จบแล้วค่ะ
อ
อี พี นี้จบกันไปแบบงงๆ
ดีแล้วครับอย่าลืมนะครับอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเนี่ย อีพีนี้เราตันแล้วนะครับเข้า
เมนไว้
อี พี ยี่สิบสองไม่มีคนเม้นเนี่ยไม่มานะครับ
ค่ะ คอมเมนต์กัน ค่ะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มีฮาร์ท